เอ่อ รีวิวเอ่อ เซรั่มนะคะ อันนี้ก็คือเกฟเซรั่มที่ใช้เป็นประจำนะคะ คือ ทาตอนเช้าก่อนนอน เออขอเซ็นเซอร์ตรงนี้นิดนึง ทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เป็นเซรั่มองุ่นแท้นะคะ นี่ก็คือ เดี๋ยวนะ เซรั่มองุ่นแท้จากประเทศอังกฤษนะคะ อืม ใช้ตัวนี้ เอ่อ มีสารสกัดจากเขาเรียกอะไรองุ่น เอามาทาหน้านะคะ แล้วก็ ข้างหลังก็มันจะมีสาม สามสิบ มิลลิ มิลลิ มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ใช้แล้วแบบจะทำให้หน้านุ่มเนียนมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เอาขวดไอ้นี่ตั้ง นี่นะคะ ออกมานะคะ จะให้ จะให้ดูถอด ถอดออกมาจากขวดนี่นะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ก็ใช้แค่นี้ แล้วก็ เอ่อ ถู เอามือถูๆนะคะ เดี๋ยวกล้องมันไม่มี มันไม่มีที่ตั้งกล้อง นี่นะคะ แล้วก็เอามือถูๆ ถูๆแบบนี้ แล้วก็ทากับหน้าเรานะคะ พอดีวันนี้ วันนี้ทาแล้ว เอาเป็นทาที่มือแทนแล้วกัน กลิ่นของมันก็หอมมากเลยค่ะ ไม่แพงนะคะตัวนี้ ใช้ดีมากๆ อันนี้เป็นอีกตัวที่ใช้นะคะ ก็เป็น เอ่อ เจล เจลอเนกประสงค์คิดว่าใช้ได้หมดทุกอย่างนะคะ ใช้ กับหน้า แต่ว่านี้ใช้ ใช้แจ้แต้มสิวแล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้าของเรา แต่ว่าใช้ดีมากของประเทศจีนนะคะ เป็น เป็นสิ่งที่ใช้ดีมาก ราคาก็ไม่เท่าไหร่ ราคาพอฟังค่ะ อืม แล้วก็ แต่ว่าดีมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ พอทาแล้วมัน มันจะรู้สึกแบบเย็น เย็นหน้ามากๆ แล้วก็ เอ่อ จะรู้สึกว่าไม่แสบหน้าเลย จากที่เคยแบบเราใช้ ใช้อย่างอื่นแบบแต้มสิวอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกแสบๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้แบบ เย็นมากๆ เย็นแล้วก็ดีมากๆค่ะ รอยด่างดำก็ ก็หายไปด้วย นี่นะคะ เนื้อครีมมัน พอแต้มใช้ตรงนี้แต้มๆตรงที่ เอ่อ สิว ของเราหรือว่า เอ่อ จุดด่างดำมันก็จะเลือนๆหายไป อันนี้ใช้มาเกือบหมดกระปุกแล้วค่ะ อันนี้ใช้มาเกือบหมดกระปุกแล้วจนจะสั่งใหม่แล้ว นี่นะคะ ทำรีวิวให้ดู ใครสนใจสั่งได้นะคะ เกรปเซรั่มอันนี้คือมีในสต็อกนะคะ ถ้าใครจะสั่งขอปิดปิดยืชื่อยี่ห้อนิดนึง ถ้าใครจะสั่งอันนี้มีในสต็อกค่ะ เออ ราคาก็ติดไว้ที่ที่ Facebook นะคะ แต่อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่าไม่มีในสต็อก อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้าถ้าใครจะสั่ง สนใจสอบถามได้ค่ะ แล้วก็ใช้ดีเพราะว่าทดลองเองกับตัวเอง ใช้ดีมากๆ เลยอยากบอกต่อค่ะ